สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเรานะคะเต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินมีรถเก๋งอีโคคาร์นะคะมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ไว้พาไปรับไปส่งลูกๆหลานๆนะคะ แล้วก็พาลูกครอบครัวไปทำธุระต่างจังหวัดหรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะแอดมินแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Suzuki Celerio สีดำสวยๆแบบนี้เลย ปี 2021 นะคะ ลูกค้าปีใหม่มาก แล้วก็ไมล์ก็น้อยมากเลยนะคะ สีดำสวยงามมากรถก็เดิมๆนะคะ ไม่ได้แต่งอะไรนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์ Suzuki เป็นสีโครเมียมนะคะรถโฉมปี 2021 นะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของไฟตาคู่หน้าของเขาก็ที่ครอบไฟไซส์แจ๋วนะคะ หลอดไฟก็เป็นหลอดไฟฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน มาดูต่อด้านข้างตัวรถนะคะ รถรุ่นนี้เดิมๆนะคะ เป็นล้อกระทะแบบนี้เลย ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ก็เป็นไฟเลี้ยวตามดนะคะ กระจกมองข้างของเขาก็เป็นสีดำด้าน สวยงามมากเลย ในส่วนของกันสาดก็มีมาให้ครบทั้งหมด4บานเลยนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูของเขาก็เป็นสีดำนะคะ ไม่มีที่ครอบกันรอยมาให้นะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบกุญแจมาให้1ช่องแบบนี้เลยนะคะ มาดูต่อด้านหลังตัวรถนะคะ นี่ด้านหลังตัวรถก็ สวยงามมากนะคะ ก็เดิมๆนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกก็ออกปกติครบทุกดวงเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะคะ ถ้าสึกหรอทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ รวมไปถึงด้านหน้าตัวรถด้วยนะคะ ถ้าสึกหรอก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่ฉีดน้ำด้านหลังนะคะ มาให้แบบนี้เลย รถรุ่นนี้ไม่มีฟิล์มกันฝ้ามาให้นะคะ ก็จะเป็นฟิล์ม ธรรมดานะคะ แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวหนังสือ Suzuki Celerio เป็นสีโครเมียมนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดห้องเก็บของด้านหลังให้ดูนะคะ ว่ารถคันนี้มันสามารถเก็บของได้เยอะมากแค่ไหนนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถเก็บสัมภาระได้พอสมควรนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นชุดอะไหล่นะคะ มาให้นี่แม่แรงแล้วก็เป็นล้ออะไหล่มาให้แบบนี้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยลูกค้า ในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากใส่นะคะ ลูกค้าสามารถถอดออกได้เลยนะคะ มันสามารถถอดออกได้นะคะ ถาดวางของด้านบน เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันต่อนะคะ ว่ารถรุ่นนี้มันสะอาดสะอ้านมากแค่ไหนนะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหุ้มผ้าสีดำตรงกลางก็จะตกแต่งลวดลายเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม ในส่วนของที่พักศีรษะด้านบนนะคะ ไม่สามารถถอดออกได้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเบาะก็นิ่มนะคะ นั่งได้สะดวกสบายมาก ในส่วนของที่ปรับเบาะเป็นแบบแมนนวลนะคะ สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกติเลยนะคะ ลูกค้า สะดวกสบายมาก คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ 1 ตัวนะคะ อยู่ตรง คนนั่งนะคะ ในส่วนของแอร์แบ็กอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะ แบบนี้เลยพวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัยสีดำ3ก้านนะคะ แบบธรรมดา แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ซูซูกิสีโครเมียมอยู่ตรงกลางนะคะ ลูกค้า เครื่องเล่นเสียงก็เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบธรรมดานะคะ สามารถเชื่อมต่อ FM AM USB AUX ได้นะคะ นี่ที่เสียบ USB กับ AUX ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถ เสียบได้เลย หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยากใช้ตัวแปลงบลูทูธก็สามารถ ซื้อมาใส่ได้นะคะ โดยจะเป็นที่ชาร์จไฟแบบนี้นะคะ ช่องเสียบ power outlet มีมาให้ 1 ช่องแบบนี้เลย ในส่วนของระบบแอร์ก็เป็นแบบ manual ก็สามารถปรับทิศทางของแอร์แล้วก็ปรับความแรงของพัดลม แล้วก็ปรับความเย็นของอุณหภูมิได้เลยนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีเบรกมือแบบดึงธรรมดามาให้นะคะ ตรงเบรกมือก็จะเป็นที่วางแก้ววางขวดน้ำมาให้นะคะ แบบนี้ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมาให้1ช่องนะคะ ลูกค้า แต่รถคันนี้จะไม่มีที่พักแขนมาให้นะคะ นี่เลยนะคะ เข็มไมล์รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 19,000 กว่ากิโลนะคะ ก็ ไม่ถือว่าใช้งานหนักเลยนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากรถปี 2021 นะคะ ลูกค้าในส่วนของการแสดงผลแจ้งเตือนบนหน้าปัดนะคะ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหานะคะเขาก็จะแจ้งเตือนบนหน้าปัดเลยนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตดูเอาเองนะคะ รถคันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่รับรถคันนี้ไปนะคะ ราคาก็เบาๆนะคะ ผ่อนก็เบาๆเช่นเดียวกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รถเก๋งคันนี้นะคะ Suzuki Celerio ปี 2021 นะคะ ราคาอยู่ที่ 288,000 บาทนะคะ ค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าๆนะคะ งวดผ่อนสบายๆมากเลยลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็รีบๆทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยากสอบถามว่าอาชีพเกษตรกรออกรถได้ไหมอาชีพค้าขาย อาชีพพนักงานออนไลน์ หรือว่าอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวแอดมินจะหารถคันสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะบ๊ายบายค่ะ